เอาทำดีแล้วก็มีความสุข
อะไรครับโอ้เมื่อกี้ร้องเพราะมากเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
เพลงอะไรนั่นอ่ะ
<laughs> ฝืนตัวเองไม่เป็น
ฝืนตัวเองไม่เป็นทำไมเหรอตรงกับอะไรหรือเปล่าทำไมแฟนคลับกรี๊ดกราด
ของน้อง ไม่ตรงเขาชอบเฉยๆเพลงของน้องนนท์
นะอ๋อชอบ ใช่ไหมแล้วอะไรนะ
นนทนนท์
อ๋อเหรอทำไมไม่บอกนนท์ขอเพลงนี้ได้ไหม ไปทุบหัวมันบอกขอน้ำร้องได้ไหมนนท์ไม่ต้องออกเพลงนี้อะไรเงี้ย ไปคุยเลยไปคุยขอตรงๆอะไรเงี้ย
ได้เหรอนี้ได้เลย
ได้ดิได้ดิ
ขอนี้เลย
ถ้าน้ำกล้าขอพี่ก็นนท์ก็ให้อยู่บางทีว่า
พี่งั้นแสดงว่าถ้าหนูขออะไรพี่ก็ต้องให้หนูถ้าหนูกล้าขอ
<laughs> ขออะไรจะขออะไรจะขออะไร
หนูขอคันสีขาวคันนั้นก็พอแล้ว คันเดียวหนูจะไม่วอแวร์อะไรพี่อีกเลย
จริงเหรอ
อืม
เอาพี่ให้ได้มากกว่านั้นอีก
หรือเอาจริงเหรอ
จริง
ให้มากกว่าแสดงว่าต้องอันนั้นต้องได้แล้วหนึ่งนะแล้วก็ได้พี่อีกหนึ่งนะ
อ่า ฮะ แฟนคลับน้ำจะยอมเหรอ ฮะ ยอมเหรอ
ไม่ยอมอ่ะไม่ได้ห่วงหนี้ห่วงหนี้
อ่า
ใช่ไหม
ไม่จริงแฟนคลับน้ำก็ห่วงน้ำแหละห่วงไหมครับ เขาจริงใจดี
เออ
นะ เหมือนว่าน้ำโตแล้วดูแลตัวเองได้ก็เลยไม่ห่วงใช่ไหมฮะแต่ห่วงไหมห่วง
ก็มา
พี่พยายามพูดให้น้ำแบบดูดีขึ้นมานะแต่ว่ามันก็
เออรักกูไหมยังไม่รู้เลย
<laughs> รักดิมาเยอะ
รักเปล่า
แต่ไม่ห่วงไม่ห่วงแค่นั้นแหละ รักไง
เขาก็รู้สึกว่า
รักเหมือนมันแบบผู้ปกครอง
เออเขาห่วงไปก็เท่านั้นเพราะมันก็ดื้อน่ารำคาญไงมันก็ไม่ฟังอยู่ดี กับแม่หนูยังไม่ฟังเลยพี่
เอาทำไมน้ำเป็นคนแบบนี้ อะไรนะ
ตอนก่อนหน้าที่จะเป็นนักร้องอะก็ไม่ฟังในเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะพอมาเป็นนักร้องหาเงินได้เอง
อืม เป็นไง
ก็ไม่ฟังอะไรเลย
รอ
แม่ก็บอกแม่ก็ไม่ยุ่งแล้วแม่ก็ช่างมึง
อ่า
ทำอะไรก็ไม่ยุ่งแล้วตอนนี้จริงๆ
จริงป่ะ
จริงก็เอือมเหมือนกันเอือมตัวเองเหมือนกันแต่ถ้าแม่ยุ่งมากๆก็จะ
แล้วเมื่อไหร่คิดได้อะ อันนี้แซวเล่น
ก็คิดอยู่
ผมว่าน้ำคิดได้แต่ว่า
แต่มันจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แค่เขินแค่เขินแค่นั้นเองใช่ไหมแค่เขินที่จะพูดตรงๆ
เออมัน เออ
แค่นั้นแหละ
ร้องเพลงร้องเพลง
อะไรนะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงร้องเพลงข้างหลังกดดันแล้วกูมีงานต่อ
โอเค
อย่างเงี้ย ใครมีงานต่อใครใครใคร
ไม่มีไม่มี
ใครใครใครพี่บ้านใหญ่
ไม่ใช่พี่วันใหญ่เขาเป็นหมอนั่นน่ะ
อ๋อเหรอเป็นหมออะไรฮะ หมอสู
หมอสู น้ำจะเช็คว่าอะไร จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยพี่เจมส์
ฮะ
เป็นหมออะไรครับ
โต
หมอลำเฮ้ย
หมอลำ หมอลำจริงเปล่า เอาเร็ว
น่า
ไม่เชื่อ อะไรเนี่ย เขา step เบาๆ
เดี๋ยวพอ
step เบาๆจริงเหรอเรามาจังหวัดอะไรนะ
เราไม่ใช่สาย ใช่ใช่ กาฬสินธุ์
ไม่ใช่แล้วหนูไปโคราชอ่ะหนูได้ยินอะไรแบบนี้หนูยังทนไม่ได้เลย
อะไรนะ จริงเหรอเพราะอะไร
พี่ทนได้ไงวะ
ฮะ
ไม่รู้หนูทนไม่ได้หนูรู้สึกว่าเหมือนเป็นสันนิบาตมาแล้วอ่ะ
เพราะอะไร
พอไป
ของขึ้นนี้เหรอ
ของขึ้นรู้สึกมัน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนเด็กแม่พาไปงานวัดบ่อยใช่ไหม ของพี่พ่อพาไปงานงิ้วไง
หรอ
<laughs> คนจีนไง
อ๋อ
ไปดูเงี้ยว
ใช่ไหมหนูดูลิเกน้องสาวหนูติดลิเก
จริงเหรอ
เฮ้ยพี่หนูว่าลิเกมันมีมนต์อะไรบางอย่างอันนี้จะเล่าสักพักหนึ่งเลยแหละ <laughs> ฮะเล่าเถอะมาถึงขนาดนี้แล้ว มันมีลิเกมาตั้งที่ตลาด
อะไรยังจะเล่า
ไม่
โอเคโอเค
ยาวมากไม่ยาวมาก
ไม่ยาวมากโอเคครับ
มีลิเกมาตั้งที่ตลาด
อ่า
อาม่ายังไม่จบ
ยัง
อาม่าไปก่อนคนแรกเพราะอาม่าต้องไปตลาดทุกวัน
ต่อ เอาเป็นคนจีนเหรอ
สมัย เอ้า
ไหนว่าดูลิเก
บอหนูเป็นเยอรมัน
เชฟเปิด
แต่ว่า
ต่อเลย ต่อ
เรานี่มันลายเหมือนกันนะเนี่ย ไปอาม่าไปตลาดทุกวัน
ครับ
แล้วอาม่าก็กลับมาพูดว่า
ว่า
ลิเกสนุกดี
แล้วไงต่อ
แล้วน้องดำก็ขี่จักรยานไปหาอาม่าที่ตลาด แล้วมันก็อยู่ถึงตลาดจนถึงทุ่มครึ่ง
นี่เล็บตั้งใจทามาไม่ได้เล็บเนี่ยฮะ ทำไมมีแค่เล็บเดียวเนี่ย
หนูพยายามแคะแล้วมันหลุดแค่นี้
อ๋อเหรอ
อีนี่มันไม่หลุดพี่ล่ะมันไม่ใช่
โอเค
concentrate กับเรื่องของหนูเลย
มันสะดุดตา ต่อ
แล้วไอ้น้องดำก็หายจนถึงทุ่มครึ่ง
อืม
หนูแม่เลยบอกว่าไปตามน้องซีน้องหายไปไหนปรากฏมันไปนั่งอยู่หน้าลิเกแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่4
ไปไหน
โมงเย็นตั้งแต่เขาเริ่มอ่ะ
อืม
มันจนทุ่มครึ่งจนมืดอ่ะเด็กๆค่ะไม่มีทางกลับบ้านกลางคืนใช่ไหมคะคือฟ้าเริ่มมืดเราเริ่มกลับแล้วแต่วันนั้นคือมันมืดเลย
อืม อืม
มันไม่กลับบ้านก็คิดว่ามันไปติดอะไรเพราะมันติดพระเอกลิเกว่ะ
อืม อ๋อเหรอ
แล้วพอหนูไปตามนะ
เป็นไง
หนูอยู่กับมันอีกครึ่งชั่วโมง
อ๋อ อ๋อแสดงว่าสเปคน้ำเป็นแบบนี้
ไม่ใช่แม่บอกว่าพระเอกลิเกเวลาลงแป้งอ่ะเขาจะลงนะด้วย เวลาลงแป้งเขาจะมีมนต์แบบมูมูมูอะไรก็ไม่รู้มูมู
อ่าฮะ อืม
มูตู
มูเตลู
มูเต
ไม่เอามูตูอะไรมูตู
นั่นแหละ
ก็เลยแบบก็สเปคถ้าแบบผู้ชายในฝันก็จะเป็นแบบลิเก
ไม่ใช่ ก็จะบอกเขาว่าเขามีมู เราไปดูเราก็ติดแล้วระวังเอาไว้
โอเค อ๋อแล้วเรามีมูไหมเรามีมูไหม
ถ้า เราไม่มีมู
อ๋อเหรอ
มูเตลู หมายถึงถ้าเราเงินไม่มีกระเป๋ามีเงิน
อ๋อเชื่อเรื่องพวกนี้เชื่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่าไปดูแล้วติดอ่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ระวัง
ชอบดูดวงไหม
ไม่
ยาวแล้วบอกยาวแล้วดูร้องเพลงไหม
ไม่
ร้องเพลงก่อนดีกว่า
พี่มีแม่นแม่นเปล่า
อะไรนะครับ
มีแม่นแม่นเปล่า
พี่ไม่ค่อยดู
ใช่หรอ
เออ
ถามจริง
จริง
แล้วทำอะไรอ่ะทุกวันเนี้ย
อะไรนะ
ทำอะไรบ้างมีสายมูว่าเรา
มูคืออะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกเองไหมว่ามูเตลู
หมายถึงว่าใช้ของไสยศาสตร์อะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ไสยศาสตร์หมายถึงว่า
ของเขมรของอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เชื่อ ไหว้พระหรือว่าพระวัดไหนหรือเปล่าอะไรไม่หนูไม่มีไสยศาสตร์พี่หนูใสๆ
อ๋อ
หน้าหนูก็ไสยศาสตร์พอแล้วหนูไม่ใสเลยชีวิตน่าจะแย่เอาร้องเพลงไหมดูอยากอ่านเนื้อเพลงมากเลย ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
list เพลงตอนนี้เราอยู่ถึงเพลงเท่าไหร่แล้ว
อยู่เพลงที่
เพลงที่9
19.1
มีใครเขียน 9.1 ไหม
ก็มันเขียนเพลง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 9.1
แล้วก็10
แล้วก็ 10 คืออะไร
คือเขาเขียนจนครบเสร็จแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่า
หมอเป็นหมอหมอเขียนต้องเชื่อหมอ
อ๋อ ทำไมเพลงนี้มันอาการยังไงหมอว่าไง
มันเป็น มูเตลูของเขาเป็นเคล็ดของเขาเป็นเคล็ดของหมอ
อ๋อเหรอ ร้องเถอะ AI อยากกลับบ้าน
คุณต้องหิวข้าวแล้วนั่นน่ะ
ไม่ต้องกินแล้วเราอ่ะไม่ต้องกินเดือนหนึ่งก็อยู่ได้
ร้องไหม
ร้อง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 
แต่ร้องนี่ก็ร้องยาวนะ จะกลับบ้านแล้วนะ
พี่ก็ไม่พี่อ๋อพี่ยาวไงหนูไม่ยาวไง
อ่า
คือหนูก็พักไง
ครับ
หนูกินน้ำก่อน
มันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบขาดต่อเนื่องอารมณ์ไม่มี feel ต่อเนื่องของอารมณ์เพลงอะไรเลย คาเฟ่อย่างเดียวเลย
มันก็ไม่ต้องเรียงเพลงมาวันหลังอ่ะ
ไม่ต้องเรียงแบบอยากร้องเพลงก็ร้อง
เราอยากร้องเพลงอะไรแล้วก็มา
จริงๆนี่แบบกะเรียงเพลงนะแบบต้องช้าก่อนเร็วจังหวะกลางเกินแต่พอขั้นแบบเนี้ย ไม่มีเลย
ก็พี่บอกว่าพี่คิดถึงหนูพี่ก็เลยอยากคุยกับหนูนานๆ
ใช่
ใช่ไงแต่เราออกไปคุยกันที่อื่นก็ได้ไง <laughs> ที่ไม่ใช่ในเวลางานนี้
อ้าวด่ากูนี่ อ้าวอ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาก็อยากฟังเราคุยแหละ
ใช่ไหมครับจริงไหมครับ ไม่ใช่ เขาแบบ แฟนคลับได้เป็นแฟนคลับนะ แฟนคลับผม
เร็วๆเหอะกูจะไปติ่งคนอื่นต่อ
ไอ้ไม่มีเขารักเราคนเดียว
อ๋อเหรอ
ใช่คิดอย่างนั้นเขาแค่ไปหาดูแวะแวะดูเฉยๆอ้าวร้อนตัวเหรอข้างหลังอ่ะ รอนี่เหรอ อ๋อแก๊งรุ่นเหรอ
อยากทำอะไรก็ทำ
เออ อ๋อ คนนั้นใช่ไหม
เออ
อ๋อโอเค
อยากทำอะไรก็ทำตามสบาย
ทำไมเขาไม่ชอบใคร เขาไม่ชอบใคร
ไม่รู้ ไปร้องเพลง